สวัสดีครับใหญ่กฤดาเสมงคลเลิศครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์สุดยอดตัวหนึ่งจาก Sony ก็คือ Sony FE 85 f1.4 G Master ซึ่งเจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะฮะทาง Sony Position เอาไว้ว่ามันคือสุดยอดของเลนส์ถ่าย Portrait ด้วยรูรับแสง f1.4 เนี่ยฉากหลังหลุดแน่นอน ตัวเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ Full Frame นะครับ ก็สามารถจะใช้งานกับพวกกล้องที่เป็น E-mount ทั้งตระกูล A7 Series นะครับ หรือว่าพวก APS-C ก็ได้อย่างพวก Alpha 6000 6003 ก็สามารถจะใช้งานคู่กับตัวเลนส์ 85 f1.4 ตัวนี้ได้ ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะมีกลีบรูรับแสงมากถึง 11 กลีบ ก็เรียกว่าเป็นเลนส์ที่มีกลีบรูรับแสงมากที่สุดเท่าที่ Sony เคยทำออกมา แล้วก็ ด้วยความที่ว่ามันเป็นกลีบรูรับแสงมากถึง 11 กลีบ เพราะฉะนั้นค่ารูรับแสงไม่ว่าคุณจะตั้งค่าอยู่ที่ f เท่าไหร่นะฮะ รูรับแสงก็จะกลมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ให้ bokeh ที่ค่อนข้างที่จะกลมสวยงามนะครับ ก็คือ bokeh เนี่ยออกมากลมๆเลย ตัวเลนส์ตัวนี้จะประกอบด้วยชิ้นเลนส์มากถึง 11 ชิ้น แล้วก็จัดกลุ่มเป็น 8 กลุ่มเลนส์พร้อมกับชิ้นเลนส์พิเศษนะฮะ ก็จะมีชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น Extreme Aspherical ด้วยชิ้นหนึ่ง รวมถึงชิ้นเลนส์ ED อีก 3 ชิ้น ซึ่ง เลนส์พิเศษพวกนี้เนี่ยก็จะให้ภาพที่สีค่อนข้างที่จะเที่ยงตรง คือทาง Sony บอกว่ามันเป็นการ render ภาพที่เป็น natural render นะฮะ สีจะไม่มีการผิดเพี้ยน รวมถึงว่าความคมชัดของเลนส์ก็จะคมชัดมากเป็นพิเศษ คือสามารถที่จะรองรับพวกกล้องที่มีเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงๆ อย่างพวก 42 ล้าน อย่างตัว A7R II ตัวนี้ หรือว่าพวก 50 ล้านก็ยังสามารถที่จะ ใช้งานกับเลนส์ตัวนี้ได้โดยที่ความคมไม่ลดลง การเคลือบผิวของชิ้นเลนส์เนี่ยจะเคลือบผิวเป็น Nano AR Coating ก็ช่วยในเรื่องของการลดแสง flare แล้วก็เรื่องของการลด ghost ครับ เลนส์ 85 f 1.4 G Master เนี่ยนะฮะจะโฟกัสภาพแบบ internal focus ก็คือเวลาที่ตัวเลนส์เขาทำการโฟกัสชิ้นหน้าจะไม่มีการเลื่อนเข้าออก ระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 80 เซนติเมตรก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียวสำหรับเลนส์ทางยาวโฟกัส 85 มิลแบบนี้ การขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ของเขาเนี่ยนะฮะจะขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ด้วยระบบ Linear SSM ซึ่งเป็นมอเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะแต่ว่าก็ยังมีกำลังแรงพอที่จะขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ใหญ่ๆของเจ้าตัว 85 1.4 ตัวนี้ ข้างตัวเลนส์เนี่ยนะฮะเขาจะมีแหวนสำหรับปรับรูรับแสงก็คือเราสามารถที่จะปรับรูรับแสงได้ที่ตัวแหวนตรงนี้เลยนะฮะไม่ต้องมาหมุน dial ที่ตัวกล้องนะครับตัวแหวนตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าตั้งแต่ f 1.4 ไล่ขึ้นไปถึง f16 นะฮะแล้วก็เขาจะมีตัว A ก็คือการใช้งานแบบ Auto Aperture หรือว่าโหมด P นะครับก็คือหมุนมาที่ตัว A ตรงนี้ นอกจากนั้นนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีเป็นปุ่มที่เรียกว่าเป็น Focus Hold นะฮะเอาไว้ล็อกโฟกัสหรือเราสามารถจะตั้ง custom ได้ก็คืออยากให้เจ้าปุ่มตัวนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไรก็สามารถที่จะตั้งจากตัวกล้องได้ แล้วก็ ด้านล่างลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีสวิตช์สำหรับเลือกว่าจะเป็น Auto Focus หรือ Manual Focus นะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้กับอีกฝั่งหนึ่งด้านล่างตรงนี้นะฮะเขาจะมีสวิตช์เลือกว่าจะเป็น Declick on กับ off นะครับคือเขาเขียนว่าคลิกนะฮะแล้วก็ถ้าเปิด on เนี่ยเวลาที่เราหมุนแหวนปรับรูรับแสง มันก็จะเป็นคลิกไปก็จะเป็น stop ไปนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ในงานของวิดีโอ หรือว่าเวลาหมุนอยากจะไม่ให้มันมีคลิกนะครับก็ ตั้งคลิกเป็น off นะครับตอนนี้เราหมุนเนี่ยค่ารูรับแสงก็จะ vary ตามที่เราหมุนเลยก็คือจะไม่ได้เป็น stop ละนะฮะตรงนี้ก็เลือกใช้งานได้ครับ การใช้งาน Manual Focus ของเจ้าเลนส์ 85 f 1.4G เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าเวลาที่ใช้งานเนี่ยไม่ได้ยากเลย เพราะว่าตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันมีแหวนปรับ Manual Focus ใหญ่ ๆ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะคือเราไม่ต้องจับก็ได้แค่เอานิ้วกดลงไปแล้วก็ ไถออกมานะฮะมันก็เลื่อนปรับโฟกัสได้แล้วค่อนข้างที่จะสะดวกเลยทีเดียว ตัวเลนส์ตัวนี้มีการซีลกันละอองน้ำแล้วก็กันฝุ่นด้วยนะครับก็ใช้งานสมบุกสมบันได้สบายๆ เรื่องของความคมของภาพเนี่ยนะฮะด้วยความที่ว่าตัว G Master เนี่ยมันเป็นซีรีส์ท็อปของ Sony เขาเป็นเลนส์เกรดที่ดีที่สุดที่ Sony ผลิตออกมา เพราะฉะนั้นความคมไม่ต้องห่วงนะเจ้าเลนส์ตัวนี้นี่คมแบบขุดออกมาเลยจริงๆ แต่ว่าเรื่องของความเร็วโฟกัสนะฮะคือบางคนจะถามว่าเลนส์ตัวนี้โฟกัสเร็วไหมก็ต้องบอกว่า ความเร็วโฟกัสเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าเร็วแบบฟุตปราดคือแตะมาแตะมาอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าช้าไหมก็ไม่ได้ช้าฮะคือสำหรับการถ่าย Portrait เนี่ยพี่ใหญ่ว่าความเร็วโฟกัสแบบนี้เหลือกินเหลือใช้แล้ว หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าเลนส์ขนาด 77 มิลนะฮะแล้วก็น้ำหนักของตัวเลนส์จะอยู่ที่ 820 กรัม ก็บางคนอาจจะบ่นว่าหนักไปนิดหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนจะเอาตัวเลนส์ตัวนี้ไปเทียบกับเลนส์ Zeiss Batis 85 f 1.8 ซึ่งเจ้าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 475 กรัม ในขณะที่ตัวนี้อยู่ที่ 820 กรัม แต่ถ้าเรื่องน้ำหนักเนี่ยโอเคตัว 85 f 1.4 G Master อาจจะแพ้ Batis แต่ถ้าเรื่องของความคมเรื่องของสีสัน หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยพี่ใหญ่กล้าบอกว่าตัว 85 f 1.4 G Master ตัวนี้นี่เหลือกินเหลือใช้ ตัวเลนส์ตัวนี้มาพร้อมกับ hood นะครับ ก็จะมี hood มาให้ในกล่อง แล้วก็สามารถจะกลับด้านได้ด้วยนะครับ ก็เวลาไม่ใช้เราก็กลับตรงนี้ แล้วก็ที่ชอบอย่างนึงก็คือว่าเจ้า hood ของเขาเนี่ยมันมีปุ่มล็อกมาให้นะฮะเอาไว้สำหรับการปลดล็อกหรือว่าการใส่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วล็อกแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่าการที่ใช้เป็นพลาสติกดันเอาไว้เฉยๆนะครับ ตัวเลนส์โดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องของสีสันเรื่องของความคมสุดๆอยู่แล้วสมกับเป็นตัว G Master นะฮะแต่ว่าในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยก็คงต้องเลือกดูคือถ้าคุณไม่เกี่ยงเรื่องน้ำหนัก ตัว 85 f 1.4 G Master นี้สุดยอดแล้วครับขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ